ครับสวัสดีครับ จะพามาดูบอน rare item ของสวนบ้านสวนศศิภานะครับผม
เริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะคะ ต้นแรกคือน้ำเมืองนนท์ค่ะ น้ำเมืองนนท์อันนี้เป็นฟอร์มฟอร์มเต็มนะคะ ฟอร์มเต็ม เป็นต้นใหญ่แล้วแล้วก็มีหน่อ ก็คืออันนี้คือด่างสวยนะคะ ที่สวนก็มีจำนวนต้นเล็กด้วยเหมือนกันค่ะ ความโดดเด่นของเขาก็คือมีใบที่ใหญ่ แล้วก็มีความด่างลวดลายของของใบนะคะ มีกระดูกสีแดง ชัดเจนนะคะ นี่คือน้ำเมืองนนท์นะคะ
นี่ดารานพรัตน์นะครับผม สายประกวดนี่รู้จักกันอย่างแน่นอนครับ ดารานพรัตน์ไปประกวดสนามไหนติดหมดครับ ตอนนี้ถ้าจะเป็นป้ายเขียวเยอะเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นเลกาซี่ แต่ถ้าเป็นป้ายขาวก็เป็น ดารานพรัตน์เหมือนเดิมนะครับผม ก็ประกวดก็ตอนนี้ก็มีแยกประเภทนะครับผม เป็นบอนใบด่างเขียวครับ แดงพื้นแดงครับ ด่างเขียว
เขียวอ่อน
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ด่างขาวนะครับผม แต่ตัวนี้เป็น ด่างเขียวอ่อนๆนะครับ น่าจะอยู่ในดารานพรัตน์อยู่ ครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อครับผม ครับ ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เขาสะสมกันไว้ทำฟอร์มประกวดจะเป็นป้ายเยอะๆครับผม จะเป็นป้ายเยอะๆอย่างนี้นะครับ สองข้างนะครับ จะดี เพราะว่า มันสวยทำให้สวยและโดดเด่นนะ เวลาวางสนามประกวดก็เตะตากรรมการง่ายครับผม ครับ ดารานพรัตน์ครับผม ที่สวนก็ มีจำนวนอยู่นะครับ แต่ไม่มากครับผม มีสองสามต้นนี่แหละพี่ ครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม
ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้คือ ศิลานักปราชญ์นะคะ นี่นะคะ ดูชัดๆ ศิลานักปราชญ์ที่สวนนะคะ จะมีความโดดเด่นตรงที่มี พื้นเม็ดทรายหนุนขึ้นมา เห็นไหมคะ เม็ดทรายสีทอง นี่นะคะ ศิลานักปราชญ์ ศิลานักปราชญ์ของสวนมีจำนวนนะคะ ตัวนี้ขายดีมาก ใบเขาสวยเด่นค่ะ มีสีความด่างมีสีหลายสี มีสีชมพู สีทอง นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาล
มาดูบอนอีกตัวหนึ่งครับ นี่คือสาวนครชัยศรีนะครับ
ตัวแพง
อ่า ดูยังไงให้มันต่างจากศิลานักปราชญ์นะครับ ผมก็ยังดูไม่ออกเหมือนกันครับผม เพราะว่าไม้ตัวนี้เขาจะจดชื่อแล้วแต่ไม่รู้ว่าจดได้อย่างไม่รู้นะครับ เป็นไม้แดงอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากครับ ราคาก็ยังยืนอยู่แต่ ที่สวนก็พอมีจำนวนอยู่นะครับ จะเป็นเม็ดอมชมพูนะครับ พื้นสีทอง มีด่างขาวอมชมพูเม็ดชมพูด้วยครับ สะดือแดงเข้ม ก็ ไม่ค่อยจะต่างกับศิลานักปราชญ์เท่าไหร่นะที่ผมดูมานะครับ ยังแยกแยกยากอยู่นะครับผม เพราะว่ามันมีหลายหน้าครับผม นี่คือได้มาในชื่อสาวนครชัยศรีนะครับผม นี่ครับลายสวยๆเลยครับ
ต่อไปเป็น โวเคโนนะคะ นี่นะคะ โวเคโนมีพื้นใบมันเงา มันมากเลยนะคะ ไม่ได้ฉีดอะไรเลย ตัวนี้จะมันเงาสีแดง สีแดงชัดแล้วก็ด่างแดงด้วยนะคะ จริงๆน่ะ เต็มฟอร์มจะดำกว่านี้นะคะ ตรงจะมีพื้นที่ดำ ดำแดง เงาเงาแบบนี้เลยนะคะ ต้นเนี้ยเพิ่งผ่าทำจำนวนไปนะคะ ก็จะทิ้งใบเหลือเท่านี้ <laughs> ที่สวนก็ทำจำนวนอยู่นะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้ค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือมณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชร ต้นนี้คือ original ก็คือมีพื้นใบดำแดง แล้วก็ออกเขียวนิดๆ แล้วก็ตรงที่ด่างจะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงชมพู แล้วก็จะมีสีเหลืองปนบ้างนิดหน่อยนะคะ ยิ่งโตจะสีจะยิ่งออกชัดมากกว่านี้ อันนี้มีเหลืองปนมานิดหน่อย นี่คือมณีล้อมเพชรค่ะ ที่สวนก็มีจำนวนนะคะ จะเป็นไซส์นี้นะคะ ที่มีจำหน่าย ตัวนี้เป็นไม้หน่อนะคะ ให้หน่อดกมากเลย
อันนี้ผ่ายังไม่รู้อะแต่แยกหน่อเยอะมากครับ
ผ่าแล้ว เพิ่งผ่า
ผ่าแล้วเพิ่งผ่า แต่ไม่ได้ล้มยอดไงพี่ พอไม่ล้มยอดปุ๊บใบใหม่ออกมา มันจะเหมือนใบหอกแล้วยาวไปเลยครับมณีล้อมเพชรเป็นไม้อะไรที่มันแผ่ง่าย ผ่าแผ่ง่ายมาก เป็นไม้ที่ผ่าแผ่ง่ายตัวหนึ่งเท่าที่เห็นมา
ต้นแม่แดง ผ่าออกมาก็จะมีทั้งเขียวทั้งแดงค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น แรร์ไอเทม ของสวนเรานะคะ ใครสนใจต้นไหนสามารถทักมาได้ค่ะ
ครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม บ้านสวน ศศิภาครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ